ศาลไม่ได้รับคำร้องเรื่องชั้น 14 หลายคนก็คาดหมายไปว่าเอ๊ะอย่างนี้จะทำให้คุณยิ่งลักษณ์กลับบ้านได้ง่ายขึ้นไหม แล้วคุณทักษิณก็ดูมั่นอกมั่นใจมากๆตอนที่ไปพูดกับสื่อใหญ่อย่างนิเคอินะคะแต่ทีนี้คำถามคือจะกลับมายังไงล่ะ
อืม เออ
แล้วช่องทางไหนที่ดูจะมีน้ำหนักมากที่สุด ซึ่งหลายๆฝ่ายเนี่ยเขาก็มองไปที่ระเบียบคุมขังนอกเรือนจำใช่
ที่น่าจะใกล้เคียง มากที่สุดใช่ไหม
ไปอยู่บ้านพักของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแหละ
อ่า
วันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับอาจารย์สมชายศรีสุทธิยากรนะคะ
ครับ
อดีตกกต.ก็มองในแบบเดียวกันนะ อาจารย์สมชายก็มองว่าคุณยิ่งลักษณ์มีโอกาสที่จะกลับมาแล้วถูกคุมขังในนอกเรือนจำได้ ลองฟังอาจารย์ในมุมนี้ดูค่ะ
คงจะต้องเริ่มจากการที่ว่า ประสานในการที่จะติดต่อเข้าประเทศก่อนนะครับและเมื่อประสานติดต่อในการเข้าประเทศแล้วเนี่ย กระบวนการในการที่จะพิจารณาต่อจากนี้ไปเนี่ย จะบอกว่าอยู่ดีก็ส่งกลับบ้านเลยคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับก็คงจะต้องมีกระบวนการ ทางศาลกระบวนการทางราชทัณฑ์ในระดับหนึ่งก่อนและหลังจากนั้นเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นจะมีการผ่อนคลายต่างๆอย่างไรเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่จะไม่เกิดภาพประเภทว่าลงจากเครื่องบินไปราชทัณฑ์แล้วก็ไปบ้านเลยไม่มีทาง
อืม ก็คือมีโอกาสใช่ไหมครับที่จะสามารถคุมขังนอกเรือนจำได้ใน
มีโอกาสเพราะว่าระเบียบเปิดให้ทำได้ครับ
อาจารย์มองว่าระเบียบก็เปิดให้ทำได้นะ
อืม
ก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับมุมของอาจารย์ปริญญาที่มองก่อนหน้านี้บอกว่าก็เขียนเอาไว้กว้างๆอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าคุณยิ่งลักษณ์เข้าเกณฑ์คุณยิ่งลักษณ์ก็สามารถที่จะถูกคุมขังนอกเรือนจำได้นะคะ ในมุมของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.นะคะ ก็พูดถึงเรื่องนี้อาจารย์ยังมองถึงความเป็นไปได้ที่คุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาที่ไทยบอกว่า ทางรัฐบาลก็ช่วยมากพอสมควรเท่าที่จะช่วยได้มากที่สุดแล้ว อย่างการไปพิสูจน์ข้าวว่ามันไม่ได้เน่าจำได้ไหมที่คุณภูมิธรรมเนี่ยลงไปที่โกดังอ่ะ
อืม
แล้วก็โอ้ยชิมข้าวกันให้ดูเลยตอนนั้นน่ะ
อืม
บอกเนี่ยข้าวมันไม่ได้เน่าหรือแม้กระทั่งการพูดถึงวิธีการควบคุมตัวเปิดระเบียบต่างๆออกมาก็เป็นความพยายามในทุกวิถีทางแล้วแต่ไม่ว่ายังไงนะคะกรณีนี้ในมุมของอาจารย์สมชัยนายกรัฐมนตรีจะต้องทำให้ประชาชนเห็นว่าการปฏิบัติกับคุณยิ่งลักษณ์นั้นจะต้องได้สิทธิ์เหมือนกันกับคนไทยทุกคนที่ถูกดำเนินคดีไม่งั้นก็เดี๋ยวจะถูกมองว่าเหลื่อมล้ำอีก
โอ้
เอื้อประโยชน์ให้กับคุณยิ่งลักษณ์อีกนะคะ
ยิ่งนายกเป็นหลานด้วย
ใช่โอ้โหนี่คือทางตรงเลยอะ
อืม อ่า
ส่วนการให้สัมภาษณ์กับสื่อใหญ่ของคุณทักษิณที่ไปบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับไทยช่วงสงกรานต์ปีหน้าอาจารย์สมชัยก็มองว่าเป็นการพูดที่ อาจารย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าคุณทักษิณเนี่ยทำไมถึงเลือกมาพูดก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าจะรับคำร้องหรือไม่รับกรณีที่ตัวเองถูกกล่าวหานะคะการพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์จะกลับไทย
เออ
จะทำให้คนคิดว่า นี่ขนาดศาลเนี่ยยังไม่ตัดสินเลยนะก็พูดเรื่องล่วงหน้าไปแล้วอย่างเงี้ยจะทำให้เกิดการมองได้ว่า กฎหมายดูไม่ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
อืม
คือในขณะที่ศาลจะพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับเรื่องของคุณทักษิณ แต่กลับกลายเป็นการพูดในทำนองเหมือนกับว่า เป็นการที่จะไปทำลายระบบยุติธรรมอีกรอบหนึ่งแล้วโดยใช้อำนาจของตัวเองเท่าที่มีนะครับ connection ต่างๆอำนาจบารมีต่างๆเท่าที่มีเนี่ย ไปทำให้สิ่งซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก ดังนั้นจังหวะการพูดตรงนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจเจตนานะครับว่า ทำไมท่านต้องเลือกพูดตอนนี้ คือควรจะเงียบที่สุดในเรื่องนี้ก่อนดีที่สุดนะฮะแล้วก็สมมตินะครับว่าศาลไม่รับอย่างไรนะครับในเรื่องของการที่คำร้องต่างๆเหล่านี้เนี่ย พูดในโอกาสข้างหน้าเนี่ยช้าไปอีกสัก10 วันเนี่ยไม่มีผลเสีย